สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูแนวโน้มหุ้นไทยขึ้นไม่หยุดเลยจริงๆนะคะ สัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะพักฐานไหมคะ
ถ้ามองกันในเชิงของเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ก็จังหวะเนี่ยหรือว่า timing เนี่ยนะครับใกล้เข้าสู่โซนที่น่าจะต้องเอ่อมีภาพของการลดความร้อนแรงลงมานะครับซึ่งก็คงจะต้องดูครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของตัวดัชนีนะครับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะรับอยู่ไหม นะครับถ้ารับอยู่ก็เล่น rebound หรือว่าเล่น bound อยู่ในกรอบเนี่ยนะครับที่แนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับซึ่งผมคิดว่าตลาดเนี่ยถ้าไม่หลุดนะครับก็จะมีลักษณะของการหมุนกลุ่มเล่น
ค่ะ
ซึ่งก็เหมือนกับในรอบนี้นะครับที่เราเห็นว่า มีการสลับกลุ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ยวันนี้กลายเป็นกลุ่มบ้าน
ค่ะ
นะครับที่ขึ้นแรงกว่าตลาดเยอะนะครับไม่ว่า แอล พี เอ็น Land and House นะครับและอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการเอ่อเลือกเลือกหุ้นหรือว่าการ rotate หุ้นเนี่ยผมยังคิดว่าต้องรอดูในสัปดาห์หน้าครับว่าถ้ายืน หนึ่งพันห้าร้อย ได้จะยังคงมีการหมุนกลุ่มเล่นอยู่นะครับกลุ่มที่คิดว่าน่าจะหมุนเข้าไป trading ช่วงสั้นเนี่ยน่าจะเป็นในตัวของแบงค์นะครับแล้วก็ตัวของบ้านนะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของกลุ่มสื่อสารที่ค่อนข้างจะเรียกว่าราคาอยู่ด้านล่างหลายๆตัวนะครับก็น่าจะมีการกลับมาเก็งกำไรกันในสามกลุ่มนี้นะครับนี่ก็จะเป็นในลักษณะของตัวดัชนีครับที่ต้องจับตาดูกันว่ามันจะยืนได้ไหมนะครับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
อันนี้ก็ให้เป็นกลยุทธ์ในการ selective buy เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ
ค่ะ ก็ต้องเลือกหุ้นเป็นรายตัวนะคะ แต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ยังคงมองเป็นภาพเชิงบวกอยู่ใช่ไหมคะ
ถ้ามองไปสักสามเดือนสี่เดือนข้างหน้าก็แน่นอนแหละครับนะฮะในเรื่องของตลาดเนี่ยเรายังคงมองบวกอยู่นะครับแล้วก็มองในเรื่องของตัว แรงซื้อนะครับหรือว่าฟันโฟจากนักลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อน ตัวของดัชนีนะครับในภาพระยะกลางซึ่งถ้าเรามองกันแล้วเนี่ยหุ้นนะครับหรือว่า sector ที่ฝรั่งขายมาเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ under own อยู่เนี่ยก็คือพวกกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มบ้านนะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มหลักครับถ้าตลาดย่อลงมาในภาพของการปรับฐานครึ่งหลังของเดือนนี้กลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มเป้าหมายในการเก็บ
ค่ะ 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 ก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้นะคะ ที่ยังมีโอกาสในการลงทุนถ้าหากว่าเซ็ตมีการพักฐานนะคะ ถ้ามาดูปัจจัยในด้านอื่นๆกันบ้างนะคะ ตอนนี้ถือว่าระดับของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยอยู่ในระดับที่ค่า พี อี แพงแล้วหรือยังคะ
ทีนี้ก็ต้องไล่ดูนะครับว่าส่วนประกอบของเซตเนี่ยมันก็คือตัวของพวกพลังงานธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
สื่อสารบ้านค้าปลีกนะครับแล้วก็เป็น sector ที่ใหญ่ๆพวกนี้ถ้าไล่ดูแล้วเนี่ยตัวที่ไม่แพงก็คือแบงค์
ค่ะ
นะครับตัวที่ดูจะแพงไปนิดนึงก็อาจจะเป็นพวกตัวของกลุ่มที่ขึ้นมาแรงก่อนหน้านะครับอย่างเช่นพวกตัวของค้าปลีกหรืออะไรก็แล้วแต่ กลุ่มพลังงานมันอาจจะโดน overhang อยู่นะครับแต่ในเรื่องของตัวความไม่แน่นอนหรือว่าความยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการปฏิรูปราคาพลังงานแล้วก็ราคาพลังงานในตลาดโลกเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะมีความผันผวนเยอะพอสมควร นะครับและโดยปกติเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยอัตรา
ค่ะ
กำไรของกลุ่มโรงกลั่นนะครับที่อิงจากตลาดโลกนะครับหรือว่าตัวของ จี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นช่วง low season นะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า sector ใหญ่ๆมันก็มี overhang ของมันอยู่อย่างกลุ่มสื่อสารก็ยังไม่แน่นอนนะครับว่าในเรื่องของการเปิดประมูลตัว license เนี่ยจะเริ่มขึ้นได้เมื่อไหร่ นะครับถ้าเรามองกันในเชิงของตัว story พวกนี้ผมว่าตัวณระดับราคาดัชนีที่ขึ้นมาก็ดูเหมือนจะค่อนข้างจะจะจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ทิศทางของผลประกอบการที่จะออกมาต่อจากนี้ว่าในกลุ่มหลักๆพวกนี้จะดีขึ้นหรือหรือว่าแย่ลงแค่ไหนยกเว้นแบงก์ตัวเดียวที่เราพอเดาได้นะครับว่าณระดับปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
พี อี ไม่แพง
ค่ะ
ก็คงจะต้องรอดูครับเลือกเป็นราย sector ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
index ก็ให้เป็นแนวรับสำคัญเอาไว้ว่ายืนได้ไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย ก็เล่น rotate ไปแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่
ค่ะ
ให้ระวังนะครับตลาดอาจจะเริ่มเข้าสู่โหมดของการปรับฐาน
ค่ะ แล้วตอนนี้ดูปัจจัยนักลงทุนต่างชาติเป็นยังไงบ้างคะ พอจะมา support ให้หุ้นไทยนั้นไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย ได้ไหมคะ
แรงซื้อจริงๆผมว่าเขาก็คงจะจะจะชะลอลงไปบ้างนะครับโดยปกติเพื่อจะรอดูในเรื่องของผลประกอบการเพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่า
ค่ะ
sector ใหญ่ๆที่เป็นเป้าหมายในการซื้อของฝรั่งเนี่ยมันยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่หลายเรื่องนะครับก็จะมีแค่แบงก์กับบ้านแหละนะครับที่น่าจะชัดเจนนะครับที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากแรงซื้อคืนแต่กลุ่มอื่นเนี่ยมันยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับก็คิดว่า เอ่อถ้าเรามองแบบนี้แล้วก็ก็รอก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับในภาพใหญ่ ในเรื่องของการรอปรับฐานลงมาปลายปลายเดือนแล้วค่อยกลับเข้ามาซื้อ
ค่ะ ค่ะ ส่วนคนที่มีหุ้นอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มที่คาดการณ์เรื่องผลประกอบการดีก็น่าจะยังคงถือลุ้นต่อได้นะคะ
ก็แค่ช่วงสั้นๆล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์หรือว่ากลุ่มบ้านนะครับทีนี้
ค่ะ
ในตัวของฝรั่งในต่างประเทศเองเนี่ยก็ต้องดูว่าตลาดหุ้นของเขานะครับผมคิดว่า ก็ก็ใกล้แล้วล่ะในเรื่องของการต้องมีการปรับฐานบ้างนะครับอาจจะส่งผลไปถึงจิตวิทยาของบ้านเราครับเพราะว่าข่าวดีที่ออกมาเนี่ยมันออกมาหมดเกือบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อี ซี บี ที่มีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปเยอะกว่าตลาดคาดในการประชุมเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อวานเฟดนะครับก็มีการส่งสัญญาณถึงการใช้นโยบายดอกเบี้ยนะครับผ่านในเรื่องของตัว
ค่ะ
interest on excess reserve เนี่ยเพื่อจะพยุงให้มันอยู่ในระดับต่ำๆต่อไปมันก็เป็นการรับรู้ไปในราคาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าข่าวดีของต่างประเทศมันออกมาเยอะและตลาดต่างประเทศเองก็อาจจะขาดเสน่ห์ไปช่วงหนึ่งนะครับมันก็อาจจะเป็นโมเมนตัมที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานตามก็ได้เหมือนกันก็ระวังไว้หน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยโอกาสความเสี่ยงจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย มีไหมคะ
ถ้าโดยเทคนิคแล้วเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยมันเข้าโซนที่เรียกว่า
ค่ะ
overbought นะครับทั้งรายวันแล้วก็กราฟรายสัปดาห์เหลือเพียงแค่กราฟรายเดือนนั่นแหละนะครับที่ยังไม่ได้
ค่ะ
overbought ก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ตลาดอาจจะปรับฐานหลังจากครึ่งหลังของเดือนนี้ไปหรือว่า พอเข้าสู่โหมดปรับฐานภายในช่วงกลางๆเดือนนี้เป็นต้นไปแล้วหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยต้องระวังละนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวิกิตมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะจุดที่ต้องระมัดระวังคือ support SET ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะถ้าหากว่าหลุดระดับนี้ลงไปโอกาสของการพักฐานลงไปมากๆกว่านี้จะมีสูงเลยทีเดียวนะคะส่วนใครที่ถือหุ้นที่คาดหวังเรื่องผลประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ก็พอจะเป็นกลุ่มที่พอจะคาดเดาทิศทางได้แต่กลุ่มอื่นนะคะก็อาจจะต้องมีการ selective buy เป็นรายตัวนะคะว่าหุ้นตัวเหล่านั้นนั้นมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานไหมนะคะกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้อาจจะต้องรอจังหวะของการปรับฐานของเซ็ตนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ดีของการทยอยสะสมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้หยุดยาวสามวันก็พักผ่อนกันไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันใหม่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะไปพูดคุยกับมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ถึงทิศทางของดัชนีหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ